ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพคะ หน้าที่สำคัญของทหารก็คือการปกป้องอธิปไตยของชาติ ซึ่งในปัจจุบันถึงแม้ว่าจะไม่มีการทำศึกสงครามขนาดใหญ่ แต่ทหารก็ยังคงมีหน้าที่ที่สำคัญยิ่งอีกประการหนึ่ง นั่นก็คือการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ และแน่นอนค่ะว่าการปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ในทุกๆครั้งอาจจะเกิดความสูญเสียเกิดขึ้นได้ และในวันนี้ดิฉันจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับทหารผู้เสียสละทั้งสองท่าน ก่อนอื่นจะให้ทั้งสองท่านได้แนะนำตัวกันก่อนค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมจ่าสิบเอกวัชรพลดวงแก้ว สังกัดกองร้อยเครื่องมือที่หนึ่งกองสนับสนุนกองพลพัฒนาที่สองครับ
สวัสดีครับ ผมสิบเอกนรบดีแปลงศรีสังกัดกองร้อยเครื่องมือที่หนึ่งกองสนับสนุนกองพลพัฒนาที่สองครับ
ค่ะ ซึ่งจ่าแบ็คนะคะ ก็ได้รับบาดเจ็บที่แขนขวาและที่เท้า ในส่วนของหมู่บอสนะคะ ก็ได้รับความสูญเสียที่บริเวณแขนขวาค่ะ ช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะ ในวันนั้นเกิดอะไรขึ้นคะ
อ๋อต้องเริ่มตั้งแต่แรกนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กันยา พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ทางกองพลพัฒนาที่สองนะครับ ได้รับ ร้องขอให้ช่วยเหลือประชาชนนะครับ หมู่บ้านสงแดง ตำบลยางหวาย อำเภอคอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมิครับ พอมาถึงที่หมายนะครับ ก็นำเรือลงอุปกรณ์อะไรลงธรรมดานะครับ สังเกตว่าตอนแรกถ้าถามว่าสายไฟฟ้าแรงสูง ผมก็ไม่ได้สังเกตว่าผมเห็นหรือไม่เห็นนะครับ แต่ผมก็ถามน้องว่าน้องน้องน้องว่าเห็นนะ
ใช่ผมเห็นครับ
อ๋อ ก็คือสายไฟมันหย่อนลงไปในน้ำอย่างเงี้ยเหรอคะ
ไม่ได้หย่อนครับมันหย่อน
โดนเรือ
มันหย่อนเฉยๆครับ
ค่ะ
ครับแล้วทีนี้ตอนนั้นก็เอาเรือลงเสร็จแล้วเหลือแต่เครื่อง แล้วพอเวลาเอาเครื่องลงกำลังจะประกอบ มือผมตอนนั้นมือผมไปเอื้อมไปจับแล้วทีนี้มันก็ระเบิด
ค่ะ จับที่ตัวเรืออย่างเงี้ยเหรอคะ
ตัวเครื่องครับ
อ๋อ ตัวเครื่อง
ครับแล้วทีนี้มันก็เกิดระเบิดครับ
อ๋อแสดงว่าเราสองคนนี้อยู่อยู่ใกล้จุดที่มันระเบิดที่สุดเลยใช่ไหม
แล้วผม ใช่ครับ แล้วพอมันระเบิดผมก็
อืม
ไปกับน้ำก็จำไม่ได้ครับ
รู้รู้สึกตัวไหมคะ ไม่รู้สึกตัวเลย
ไม่รู้ครับผมไม่รู้ครับ
อ๋อ คือตกเรือไปเลยเหรอคะ หรือหรือว่ายังไงเอ่ย ไม่ไม่ไม่ทราบเลยอยู่อ๋อ
ผมผมผมอยู่ในน้ำอยู่แล้วครับไม่ได้ตกเรือครับ
อยู่ในน้ำ ค่ะ
ส่วนในเคสของผมนะครับ ก็คือผมจะอยู่บนเรือครับ น้องก็จะจับเรือไว้ แล้วก็จับเครื่องช่วยกับผมครับใช้รถสัมภาระสิบตันนะครับ รถทางราชการของทหารหน่วยของกองพลพัฒนานะครับ จะใช้เครนยกเพราะว่าเครื่องเรือ มีขนาดหนักครับ แล้วก็ถ้าเรายกเคลื่อนย้ายอย่างนี้ก็จะยากครับ ก็คือต้องใช้ เครนช่วยครับ ผมก็ได้ยินเสียงตุ้ม
เป็นการระเบิด
ระเบิดกับ
ของเครื่องใช่ไหมคะ
ของก็คือกระแสไฟน่าจะลงมาตามกระโดดเข้ามาของเคนครับแล้วก็วิ่งลงมาก็คือครับ
อ๋อ อ่า ลงมาที่เรือเรา
ครับก็คือมาตามสายสลิงที่เครื่องเรือก็คือผมจับอยู่ข้างบนน้องผมก็จะจับอยู่ใบพัดข้างล่างครับก็คือ
อ่า อ๋อ
ผมก็โดนพอผมโดนแล้วผมก็หงายหลังลงเลยตั้มก็เหมือนแสงว่าตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นถังน้ำมันระเบิดหรืออะไรครับ
อืม หมดสติเงี้ยใช่ไหมคะ
ครับ
หลังจากตอนที่ระเบิดครับ ผม ผมอยู่ในน้ำใช่ไหมพี่ ผมก็จมตกน้ำครับ
ค่ะ
แล้วก็มีคนช่วยลากผมขึ้นมา แล้วพอดี
คือตอนนั้นรู้สึกตัวไหม
ไม่รู้สึกตัวครับ แล้วก็มีผู้กองครับที่เป็นหัวหน้าชุด
อ๋อ ค่ะ
แกมาปั๊มหัวใจ
อืม
แล้วทีนี้ผมก็ฟื้นขึ้นมา ผมก็หันไปมองพี่เขา ผมเห็นขาพี่เขาเป็นเห็นกระดูกเห็นเนื้ออะไรข้างในครับ แต่ผมยังไม่รู้สึกตัวเองครับ
อืม
แล้วทีนี้ผมก็หันมามองแขนผม แขนผมมันจะอยู่ลักษณะนี้ครับ แขนขวา
อ่าฮะ
ผมก็เอามือซ้ายผมดันมันลงไป มันก็กระเด้งกลับคืนมาประมาณสามครั้ง
อ๋อ คือเราไม่รู้สึกแขนที่แขนแล้วตอนนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ของผมก็จะได้รับบาดเจ็บก็คือที่มือนะครับก็คือทั้งแขนขวานะครับหน้าทั้งหมดเลยครับก็คือ
ค่ะ อ๋อเป็นซีกขวาทั้งทั้งซีกจนจนถึงขออนุญาตนะคะเป็นข้างล่างเป็นเท้า
ครับ ใช่ ครับก็คือผมจับลักษณะนี้ก็คือมันจะเข้าข้างขวานะครับเข้ามือผมครับ
ด้วย อ๋อใช้มือขวาจับไปที่ตัวเครื่องแล้วกระแสไฟฟ้ามันก็วิ่งเข้ามาที่ที่ตัวเราด้านขวาใช่ไหมคะ
ครับ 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 ใช่ครับแล้วก็ออกเท้าครับ
อ๋อวิ่งไปแล้วก็ออกไปที่เท้า
ครับ
แต่ว่าของน้องนี่ก็คือเป็น
ของ ของผมไม่มีไฟออกครับ
อ่าเพราะ
ไฟมันอยู่ในตัวก็เลยได้กรีดแขน เอาเลือดเสียออก แล้วทีนี้
อืม
เนื้อมันตาย
ค่ะ
หมอก็เลยตัดสินใจให้ตัด
ขออนุญาตสอบถามในเรื่องของการดูแล การรักษาพยาบาลต่างๆเนี่ยค่ะของทางผู้บังคับบัญชาไม่ทราบว่ามีการดูแลอย่างไรบ้างคะ
ครับ ครับ ผมได้กำลังใจจากท่านนายก ด้วยครับ แกก็เป็นห่วง
ค่ะ
ใช่ครับ นายกท่านวิดีโอคอลมาหาครับ แล้วก็ให้กำลังใจผม
ค่ะ
ตอนที่ผมอยู่ห้อง ไอ ซี ยู แล้วก็มีกระเช้า
ค่ะ
จาก ท่านผบทบ จากแม่ทัพภาคที่สอง ผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่สอง แล้วก็ผู้บังคับบัญชาอีกหลายท่านครับ ที่เป็นห่วง ผมกับพี่ ก็เขาไม่ได้ทอดทิ้งครับ ผมก็รู้สึกดีใจครับ ที่ยังเป็นห่วงครับ
ก็คือผมปลื้มมากครับปลื้มใจแล้วก็ ดีใจมากครับผู้บังคับบัญชาระดับสูงก็คือเป็นห่วงกำลังพลตลอดเหมือนผมโดนอย่างนี้น้องโดนอย่างนี้ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจอะไรครับเป็นห่วงตลอดแล้วก็ย้ำอยู่ตลอดการทำงานก็คือบอกว่าต้องระวังต้องระวังตลอดอะไรอย่างนี้ครับก็ขอขอบคุณครับแล้วก็ดีใจมากเป็นแบบว่าเป็นแรงบันดาลใจอย่างน้อยผู้บังคับบัญชาก็คือไม่ได้ทิ้งเราเพราะว่าตอนเราเกิดเหตุอย่างนี้ครับก็คือคอยดูแลแล้วก็เอาใจใส่ก็คือถามไถ่ตลอดครับก็คืออย่างนี้ครับ
ค่ะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าทุกวันนี้เนี่ยใช้ชีวิตประจำวันยังไงบ้าง
ก็ตั้งแต่หลังจาก เกิดอุบัติเหตุมานะครับ ก็คือแต่ก่อนมันก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เหมือนชีวิต สะดวกสบายก็คือมีครบทุกอย่างแล้วก็ทำปกติ แต่พอเรามาโดนอย่างนี้ เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาก็การใช้ชีวิตก็จะยากขึ้นหน่อยนะครับ เราก็ทำใจได้แล้วก็คือไม่มีอะไรก็สู้ครับ ก็คือเราก็ใช้มือซ้ายมือขวาที่ปลูกไอ้ไฟช็อตแล้วก็ขยับได้ แล้วก็ทำงานได้ไม่เต็มร้อยก็คือพอจับอะไรได้นิดๆหน่อยๆก็จับคือจะให้ มีแรงตลอด
ค่ะ แล้วน้องบอสล่ะคะ เราเสียแขนขวาไปเนี่ย เรารู้สึกทำอะไรยากลำบากขึ้นไหมคะ
ก็รู้สึกลำบากขึ้นนะครับพี่เพราะว่าจากที่มันเคยมี
ค่ะ
มันไม่มี มันก็ต้องใช้มือซ้ายให้มากขึ้นครับ แล้วเดี๋ยวมันก็ชินไปเอง
อืม ตอนนี้เริ่มรู้สึกใช้ได้คล่องแคล่วบ้างหรือยังเอ่ย
ครับ ก็ เริ่มก็เริ่มดีขึ้นครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ขอถามจ่าแบ็คแล้วก็หมู่บอสนะคะ รู้สึกยังไงบ้างนะคะ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เอ๊ะ มันเป็นธรรมดาอยู่แล้วพี่ ที่ว่ามันรู้สึกเสียใจแน่นอนเพราะว่าคนเรามันเคยมีครบ
ค่ะ
แล้วทีนี้มันหายไปแต่ผมรู้สึกเสียดายมากกว่าที่วันนั้น ผม ไม่อยู่จนจบภารกิจที่ช่วยน้ำท่วม ครับแต่ผมก็ยังจะยืนยันว่า ถึงผมไม่มีแขนขวา ผมก็ยังจะช่วยเท่าที่ผมช่วยได้อย่างเต็มกำลังเต็มที่ของผมครับ
ค่ะ
ส่วนสำหรับผมนะครับก็คือถามว่าเสียใจเสียใจนะผมคิดบวกก็คือคิดว่าอย่างน้อยผมยังมีชีวิตอยู่ครับผมดีใจหนึ่งผมได้มาเจอครอบครัว พ่อแม่พี่น้องผมลูกผมแฟนผมแล้วก็พี่ๆที่ทำงานผู้บังคับบัญชาแต่ระดับชั้นอย่างนี้เราทำวันนี้ ทำวันต่อไปให้ดีที่สุดก็คือสิ่งที่เราทำไปก็คือเราทำก็คือช่วยเหลือประชาชนครับ ไม่รู้ว่าน้ำตอนนั้นลำบากก็ลำบากครับ คนที่รอเราที่แบบว่าต้องรออาหารที่พวกผมเอาไปส่งนี้ ลำบากขนาดไหนก็ทหารนี่ บอกได้คำเดียวก็คือ เป็นที่พึ่งของประชาชนอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเหตุการณ์อะไรก็ช่างครับน้ำท่วมภัยแล้งอะไรทำได้หมดครับถึงผม แขนผมเท้าผมอะไรจะไม่ครบหรือทำอะไรไม่ได้เต็มร้อยเหมือนเดิม แต่ผมเชื่อว่ามันสมองผมความรู้ของผมที่ผมเก็บเกี่ยวมาก็คือผมสามารถแบบว่าบอกน้องๆคนรุ่นต่อๆไปของน้องผมที่จะมาช่วยงานผมก็คือได้เต็มที่แน่นอนครับมั่นใจครับ
ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ ที่ทั้งสองท่านวันนี้ได้มาสร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกเรา ค่ะ และนี่ก็คืออีกตัวอย่างหนึ่งของทหารผู้เสียสละทั้งสองท่าน ที่ได้ปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือประชาชน ดังอุดมการณ์ของกองทัพบกที่กล่าวไว้ว่า เพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ และประชาชน สวัสดีค่ะ